สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกับครูนุ้ยในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดอะไรบ้าง แต่เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา เรามาดูกันเลยค่ะ มาตราแรกมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาหรือแม่กา เป็นคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดโดยอ่านออกเสียงเป็นสระเป็นหนึ่งในมาตราแต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกดเพราะไม่มีพยัญชนะต่อท้ายนะคะเด็กๆอันนี้เป็นมาตรากอกานะคะเดี๋ยวเราไปดูมาตราตัวต่อมาเลยค่ะ เราจะยกตัวอย่างมาตรากอกานะคะเช่นคำว่า เสื้อนะคะนักเรียนดูนะไม่มีตัวสะกดต่อมาโต๊ะ ปลา ต่อมานะคะมะละ ต่อมาคือเงาะ มาตราต่อมานะคะก็คือมาตราแม่กงเป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะมาตรานี้นะมีงองูเป็นตัวสะกดเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเช่นคำว่ากางเกง เตียง กุ้ง ลองกอง และคำว่าแตงกวานะคะนักเรียนสังเกตไหมงองูจะเป็นสีแดงเข้มนะคะมาตราต่อมาเป็นมาตราแม่กลมมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะ มาตรานี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนะคะตัวอย่างคำของมาตรานี้ก็คืออันแรกนะคะร่ม ต่อมาโคมไฟ ต่อมานะคะฉลาม ส้ม และรูปอะไรคะกระเทียมนะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างคำมาตราต่อมาคือมาตราแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะ อ่ะเลื่อย ไฟฉาย กล้วย เนย ควายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคำของมาตราเกยนะคะต่อมามาตราเกลมีคำเป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันเลยนะ รูปแรกนะคะแก้ว กาว มะพร้าว แมว ไข่ดาว อันนี้เป็นการยกตัวอย่างคำนะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมีกิจกรรมท้ายบทเรียน โดยครูจะให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากอกา มาตรากง มาตรากลม มาตราเกย และมาตราเกลลงในใบงานมาตราละสิบคำนะคะ แต่ในคลิปจะเขียนว่าห้าคำนะ แต่ครูจะนักเรียนเพิ่มนะคะ เพราะว่านักเรียนบางคนนะคะ เคยเรียนมาแล้ว เป็นมาตราละสิบคำนะคะ โดยที่นักเรียนเขียนกระดาษนะคะ กระดาษอันนี้นักเรียนได้ทุกคนนะคะ อยู่ในแฟ้มสะสมผลงานนะคะ โดยนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ตามเลขที่ชั้นของตัวเองเลย แล้วก็ทำตารางเส้นนะคะ ตามมาตราตัวสะกดด้านบนที่ครูทำนะคะ สามารถทำเป็นตารางแบบครูได้เลยนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมารวบรวมส่งครูวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ